โยม
นมัสการหลวงพ่อ
เจริญพรโยม นี่วัดอาตมาเนี่ยวัดเก่าแก่มีของดีเยอะแยะเดี๋ยวเดี๋ยวโยมโยมมาอยู่มาสิบกว่าปีมีของดีๆเยอะแยะเออทางโน้นโยมไปไหว้มาหรือยัง เออแล้วด้านนู้นด้านนู้นก็มี แล้วมีพระดีๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเออเดี๋ยวโยมทำบุญไหม นี่ วัวกระบือมี มีตัวเล็กตัวใหญ่มีลูกน้อยสองคนโยมทำบุญไว้กับถ่ายชีวิตสัตว์นะจะได้บุญได้กุศลอ้าวโยมอ้าวไปเสียแล้ว โอ้ยเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เนาะ
คนนั้นเขา เป็นใครน่ะ
โอ้
วิ่งไปอ่ะ
โยมเขามาทำบุญในวัดเราอะแหละ ไอ้บนแกไปไหนมานะ มึงเดิน
ไอ้อะไรนักหนาวะ ฮะ ดูดิยกได้เหรอวะ เฮ้ย อืมหวานหมู แล้วก็นี่ หมู ขอหน่อยนะ
พี่กันจริงเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาให้พี่หรือเปล่า
อ้าวของมาบูชากูก็กินได้ โอ้นี่นี่นี่กินให้ดูนี่ ดูที่ ชื่นใจ
เขาจะไม่ว่าเราเหรอ
มึงกลัวเหรออ่ะมึงกลัวมึงถือ มึงถือมึงถือเลยไอ้โง่เอ้ยไปละ ขอนะ
พี่ไม่เอาไปด้วยเหรอ
มาดิ พายกับไปกินเหล้า เมา สเด็ดเลย
พี่ พี่พี่พี่ เอาไปคืนนะพี่
อะไร
คืน
นี่ ได้มาขนาดนี้ให้ไปคืนเนี่ยนะ
พี่เชื่อผมพี่ไม่ไปคืนผมไปคืนเอง
อ้าวไอ้ห่า อะไรของไอ้อ้วนไอ้ไอ้ โอ้ยกว่าจะได้มามันยากลำบากของข้ามึงรู้ไหมของข้ามึงรู้ไหม ไม่เฮ้ยไอ้ จำไว้นะ
เอาไปคืนนะพี่
อยู่ๆจะให้ไปคืนแม่งจะบ้าหรือเปล่าวะไอ้ห่า กว่าจะได้มา โคตรยากลำบากเลย กลัวโถ
ทำอะไร มึงเอาไปคืนเดี๋ยวนี้นะ งั้นจะลองดีเหรอ
ไม่หรอกเว้ย มา ของกู กูไม่คืน กูไม่คืน นี่มันของกู ไม่ กูไม่คืน ของกูเองนะมันของกู ไม่รู้หรอก ยากแค่ไหนวะ ไม่ดิ ไม่มีจริงไม่มีจริง เอา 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 ไปเนี่ย เอา หนักทำบุญด้วยโอ้ อ้าว ตู้นี้ไปไหนวะเนี่ย เอ๊ะหลวงตามาเก็บเอ้ยไม่ใช่หน้าที่เขานี่หว่า เอา เอาแล้วสิงานเข้าแล้วสิเนี่ยไม่มีตู้สองตู้ ได้ตู้เดียว เอ้ย ใครวะ โดนขโมยแน่แน่ เออเอา เดี๋ยวต้องไปบอกหลวงพ่อเดี๋ยวตู้หายหาว่าเราขโมยอีกได้ตู้เดียว พ่อดูมั่งนี่ ไหนเนี่ย โอ้ตู้ก็หายไปตู้หนึ่งมีสองตู้ อ้าวอยู่นี่นี่เอง อ้าวมีคนด้วยไอ้นี่ไงเจอไอ้คนใจบาปแล้วเนี่ย นี่ขโมยตู้แท้ๆเลยเนี่ย ดูมันดูมัน เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเกิดเรื่องแล้วในวัด เดี๋ยวต้องไปตามหลวงพ่อมาดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาตู้ไว้นี่ก่อน พ่อหายไปไหน เดี๋ยวไปตามหลวงพ่อก่อน
หลวงพ่อ
เจริญพรโยมเป็นไงด้านนู้นเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับก็คนมาไหว้ตามปกติครับหลวงพ่อ
อืมนี่ปี
แต่อากาศมันร้อนหลวงพ่อ
อืมนะมันก็ตามธรรมชาตินะ แต่วัดเราอะปีนี้ดีมากเลยเพราะญาติโยมมากันเยอะแยะ ดีดีสักทีวัดเราจะได้เจริญนะโยมอืมเอาช่วยดูแลหน่อยก็แล้วกันนะ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่อาตมาก็จะจำวัดแล้วล่ะ
ครับหลวงพ่อ
อืม
เดี๋ยวก็ดูด้านนู้นพอดีลูกศิษย์อีกคนนึงอะนะเขาไปเก็บตู้อยู่เก็บตู้ครับ
ไปไหนอะ เออไอ้บนไปไหนอะ
ไปเก็บตู้ครับไปดูตู้ครับ
โอ้ดูตู้
ตู้บริจาค
อ้าวเฮ้ยใครวิ่งมาน่ะ อ้าวไอ้บนนี่วะ มา
หลวงพ่อเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
โอ้แกมาทีไรมีเรื่องทุกทีเลยนะเนี่ย
เออน่าตามไปพี่ด้วย
โอ้ย
ไปต้องใช้กำลัง
หลวงพ่อจะจำวัดแล้วนะ
ไป นั่นแหละตามผมไปเลยเรื่องใหญ่ด้วย
ไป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 
ไปนิมนต์นิมนต์ไปพี่พี่ไปด้วย
โอ้
โอ้มีเรื่องตลอดเลย
เฮ้ย ไอ้บนเฮ้ยบนอะไรนักหนาวะ
อ้าวมาเร็วเหมือนกันนี่ไง
อะไร
เนี่ยดูสิ
ไม่ต้อง หลวงพ่อรู้หมดแล้ว เออวัยรุ่นสมัยนี้นะเขาวัดไม่ได้เขาทำบุญแต่ไอ้นี่มาขโมยของวัดเว้ย เป็นไง
มันตายไหมหลวงพ่อ
ไม่ถึงตายหรอก หลวงพ่อเขาบิณฑบาตเด็กคนนี้ไว้มันต้องพูด
มันตาย
หลวงพ่อรู้หมดแล้วมันถึงไม่ไม่ถึงตายหรอก
โอ้ครับ
เป็นไงวัยรุ่นสมัยเนี้ย ก็มาทำบุญทำทานกันแต่มันมาขโมยของวัดไม่รู้จักบาปจากกรรมเลยคนสมัยนี้เนาะ นะท่านนะทำเวรทำกรรมเลย เป็นไง คราวนี้เข็ดหรือยัง
ไม่ตายเว้ย
ไม่ถึงตายหรอก แต่ก็ทำโทษมัน
หลวงพ่อรู้จักมันไหมเนี่ย
รู้เมื่อเช้านี้มาสองคนมากราบหลวงพ่อด้านนู้น ไม่นึกว่ามันจะขโมยของวัดเนี่ย
โอ้หน้าตามก็ดี
ไม่
ขโมยของ
กลัว กลัวแล้ว
มันหลอนแล้วหลวงพ่อ
เป็นไรอ่ะ กลัว
มันเป็นหลอนยาเปล่าวะ เฮ้ยไม่เป็นไร